สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
Cooking Show ค่ะ
ครับรายการเมนูดีชี้ช่องรวยนะครับรายการไม่ลับที่จะบอกสูตรรวยให้กับคุณนะครับ
โอ้โหยิ่งดูยิ่งรวยนะ
ครับหลังสงกรานต์แล้วเราก็มีสูตรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเคยนะครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เราทำอะไรอะคะพี่เหน่ง
วันนี้เป็นของว่างเราทำอาหารประณีตนิดหนึ่งนะครับเป็นอาหารของว่างแบบโบราณ
ว้ายเดี๋ยวหนูขอตัวแป๊บนึงได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
ไปเปลี่ยนชุดนิดนึงเปลี่ยนชุดไทยไง
อ๋อเหรอครับ
เผื่อต้องนั่งทับเพียบปราณีต
ระวังระวังนุ่งจงกระเบนไม่ได้ <laughs> นะครับ
<laughs>
คือของว่างเป็นแบบโบราณเนี่ย จริงๆแล้วทำไม่ยาก
ค่ะ
แต่ว่ามันจะต้องใช้ความประณีต สังเกตเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีไพร่พลมีคนเยอะๆช่วยนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยของว่างแบบนี้ ก็เอาไปเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย
โอ้โห
ขึ้นโต๊ะนะครับในร้านอาหารทำเงินทีเดียวนะครับ
ดีมากเลยนะเขาเรียกว่าเป็นการทำแล้วก็เพิ่มมูลค่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
ขายแล้วได้เงินเยอะแหมมันชื่นใจจริงๆเลย
แน่นอนที่สุดสถาบันชี้ช่องรวยเราก็มี สูตรเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ชมเราได้ตลอดเวลาด้วย
ใช่ค่ะ จริงนะคะ
ทางไหนบ้าง
ในแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือของคุณก็คือดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
ชี้ช่องรวย
ใช่
SME
ใช่
Smart SME อย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ
เข้ามาไว้ในโทรศัพท์ของคุณสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย
ใช่ผมชอบมากเลย
อยากดูรายการเรานะคะก็กดไปแล้วก็สามารถเลือกเลยนะวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรโอ้โห
ใช่
happy
เขาเรียกว่าช่อง On Demand ใน smartsme.tv
ค่ะ
ครับนอกนั้น Facebook ของสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยเนี่ยเราก็มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ค่ะ
ตอนนี้มีแฟนเพจหลายหมื่นคนทีเดียว
เยอะแล้ว
นะครับแล้วก็บรรยากาศการเรียนการสอนชมบรรยากาศก่อนตัดสินใจมาเรียนก็ได้
ใช่นะคะชมบรรยากาศนะคะแล้วก็เข้าไปดูรูปภาพสวยๆด้วยนะคะหรือเข้าไปดูหลักสูตรก็ได้ว่าเอ๊ะเดือนหน้าฉันว่างจะเรียนอะไรดีนะหรือว่าอาทิตย์หน้ามีการเรียนอะไรนะคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
เราก็มีให้ดูใน Facebook สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยเป็นภาษาไทยด้วย
ครับ ครับเพราะหลักสูตรเรามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ใช่
อย่างวันนี้ของว่างทำเงินก็เป็นหลักสูตรใหม่ อยากชมอยากชิมแล้วใช่ไหม
อยากชมแล้วก็อยากชิมที่สุดเลยค่ะพี่เน่งค่ะ
ครับ ครับแต่ก่อนจะไปชมการ cooking และพบกับวิทยากรของเรานะครับ
ค่ะ
ไปพบสาระดีๆจากเชฟลุงหนวดก่อนนะครับ
โอเคค่ะ